นี่คือน้องวัวครับ นี่ ชุดที่สองครับ สุกแล้วครับผมนี่ อย่างหนูครับมาก็จะตักข้าวให้กินตลอดครับลูกพี่
นี่เป็นไง ตักข้าวให้กินด้วย
เองเลย
ลูกพี่
บริการดี
กลัวจะไม่ได้กินข้าว
ไม่เป็นไรแม่ผมได้ครับ
นี่คือเสี่ยเก๋ชัยนาทนี่แหละครับรักพ่อรักพวกรักฝูง
ข้าวด้วย
รักเพื่อนฝูงพี่น้องนี่คือสุดยอดนี่ครับ
มานี่ต้องอิ่มทุกคน
ใช่ครับผมอิ่มแล้วอิ่มแล้วค่อยเมา
อิ่มแล้วค่อยเมาคืนนี้ก็ไปบนเมน
เก่งกว่านี้ไม่มี ดีกว่านี้ไม่มีแล้วเลยหลองเอ้ย
มาแม่มากินข้าวมาพอแล้วพ่อข้าวครับ
มานักมวยมา
ฟาร์มเสี่ยเก๋ชัยนาท
อะ
มามาพอมาหน้ามานั่ง
อย่าดื้ออย่าดื้อเด้อบักลาไก่สิตื่นไก่ตื่น
ไอตัวน้อยชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรตัวน้อย
โป๊ก
มากินข้าวโอ๊กนั่งเรื่องบักลาเล่นไปเล่นมาโอ้ย
โป๊ก
วางโทรศัพท์ก่อนนะกินข้าวกันเด้อเด็กน้อย กินข้าวสาวอ่ะ
กินข้าวกินข้าว
ถ่ายรูปให้แม่เบิ่งแน่นั่นกินข้าวสิได้มีแห้ง กินข้าวกินข้าว
ไข่เจียวเดี๋ยวพ่อตั้งให้
มันร้อน
กินเยอะ
ตักไข่เจียวให้หน่อย
ข้าวแล้วเอาน้ำวางลงข้างล่างเดี๋ยวไอ้จอยไอ้มึงโง่ยังไงเถิบเข้ามา แย่หนูเขาโอ้
เดียวนั่นแหละหลองเอ้ย
เอาหรือว่าแม่ได้แฟนตะแฟนอีสาน
โอ้โห
โอ้ยพอแล้วคนเดียวก็
เวลาอยู่ไม่มานะ
ก็อยากกินน้
หรือว่าแม่ได้แฟนคนสุรินทร์
เดี๋ยว
ไม่
เป็นนักมวยเก่า
อยา
เฉย
เวลาอยู่ไม่มา
เอากินกินกินเฮา กินอะไร ไปสิได้มีแห้งสุก
ต้มปลาหมึกนี่เหมือน
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ไง
วันนี้ยายหนูสั่งลุย
ำใครมาบ้างบอก
ที่รอแล้วก็ไอ้เนี่ย
แม่เราเสียบไป
แมว
เออแกงกับข้าวแกกินอร่อยจริง
อร่อยไหมแม่
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ใน
ครับ
ไม่เห็นเลยเราหาซื้อกินในกรุงเทพมันไม่ได้อร่อยเออ
ยังไม่อร่อยแบบนี้นะ ครับ
รอปู
ท่านเอาอมเลย
อมบ้าเนี่ย
ถ้าเราไม่
ตบ
ร้อนเนี่ย
ตบมึงเนี่ย
ร้อนขนาดนี้กูอมเชี่ยมาร้อน
ป๊าดคือเสียงงามเที่ย ป๊าดผู้ใดให้มานี่ฮะ
จะเจ๊ใช่หนาด
โอ้เสียใช้ใช้นาดเราดีบ่ ดีครับจ้ะ
เก๋ดี
เนี่ย
ครับ
โอ้
กสิกรมันก็ถูก
ได้เสียงามเบื้องข้างหลังเนี่ยพอล้อมเบื้องข้างหลังเนี่ย
แล้วทำไมมันบอกว่า
ป๊าดผู้ตัวได้เสียงามผู้ตัวนี่ โอ้บักลายอย่าดื้อเด้อมื้อนี้เด้อสิได้
เขาไปอาบน้ำบ่
ฮะ
จะไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำบักลายได้ย่างไปใกล้คุ้ยตัวใหญ่เด้อมันสิซนอย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวพ่อรองพาไป โอ้เย็ดเย็ดเย็ดมัน ก็เป็นนักเรียนมาฝึกงานนะครับ โอ้ล้วงไปเลยนะครับ โอ้จับหยัดเลยว่ะ อันนี้เป็นฟางป่ะครับ
หญ้าเป็นยา
ยาครับยาแห้ง
อ๋อหญ้าแห้งผสมกับหัวอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ผลยัดพวกเนี่ยปากแม่กวงครับ
อย่างเงี้ยเช้าเย็น
ลง ขอบคุณครับหนูสารวัตรคุณไหมากหมดนี่ครับสีย่างหรือบัน
10 โล
โอ้ย เอา ย่างหนูห้อง หมักหนูต้องเห็นทั้งหลายชูรสใส่ลงไป สิแซ่บ หมักเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็แจ่วเตรียมแล้วครับบานสามารถสกินดิบได้ซอยจูเลย
แก้ว ครับเอา
ซอยจูหนู
เอาไปย่างแล้วไปครับเอาไปย่างเอาไปย่าง
หยิบ บ่หยิบไปกินเลย
โอ้ยอยังเป็นพยานหลาย
โอ้ยตายไป มาแล้วครับแผนกย่างหนูครับ มาจากร้านสิริมงคลเลยบุ้ยทานกำลังกา
ถ่านไฟกำลังแดงั
คร บ ทานกำลังกล้าครับ ใส่เลยครับวางเลยครับ เอาน้ำมันโรยหน่อยน้ำเอามีน้ำหน่อย เอาละครับมันจะเหี่ยซะนั่น มันเอามีน้ำแน่ตักออกจากน้ำแน่ ต้มสีน้ำแน่ ปึ๊บปึ๊บ
ไปเรื่อยครับไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเอามาฟังนี้เนี่ยมาฟังทางนี้เนี่ย โอ้ยอย่าง โอ้ยพี่น้องเลยคุณนะ
หัวกระเทียม
เอาไล่เงาไล่เงาวันนี้ไล่เงาไงท้องไงท้อง บ่ฟังพี่ฟังพี่ <laughs> บ่เอาซุ้มมันไงท้องมันต้องมีน้ำ เอาน้ำใส่ตักน้ำใส่ท้องมัน มันคือปึกใช่ป่ะโอ้ฉลาดแล้ววันนี้เอามาแบบ ปืดคนอย่างหัวแม่ เปิดใหม่วะเนี่ย
พอดีพอดีพอดี
ครับย่างหนูลูก
พอดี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 
พอดีเนาะ เป๊กไป
ก็
มันบ่ใหม่ดีครับตอนอะไรนะพี่
ยกมันในร่มไหม
ผมเอาอันนี้ก็ได้พี่มันโดนแดดหน่อย แดดนี่แหละพี่ โอ้มันไม่ไหม้นะแต่ว่า มันเป็นนี่สิ
มันไม่เห็น สั่งมาจาก ค่าย PK เลยครับ
โอ้ยตาคงกระไรเริ่มมองโอ้รู้เรื่องได้บัด ตอนหนาสีสุกครับต้องรออีกหน่อยครับ หนาสุกอยู่แต่ว่าล่องเมืองหางมันก่อน พอมีเลือดติดครับ ยังไม่สุกครับผมรอมันสุกนิดนึงครับถ่านกำลังกะ โอ้เยี่ยมมากเอา
ไม่ได้นะ
ไอ้สีขาให้ลูกได้ไหมล่ะ
จานคู่แรกชกกี่โมงครับ
โอ้ ย หานี่ก็ได้
คู่แรกชกกี่โมงครับ
ให้เขาลูกอย่ามา เอาสีขาให้ลูกได้ไหมล่ะ
ของผมคู่สองไง
แก้วสมแก้วสม เตออะ
แต่สัก6 โมงจะไปเนาะ
เตอ
ครับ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  ครับครับ
บอสีขานี่ไหมสีขาออกไหม หมด
ซับซีรีเนี่ย
โอ้ แม่ มาเกี่ยวเลยมาเร็วเร็ว
ลูกพี่ก็ได้
เอาพี่อะเอาไป
มา หน้าตา เสียแต่เหนื่อยลูกเนาะ
เอาตับไหม
เอาตับไหม ขอบคุณน้องวัวพี่เดียนครับผมพี่ชายเอามาให้มันในมันไก่จังหวัดไหนนะครับ
ลพบุรี
ลพบุรีเอามาให้ครับผมขอบคุณครับทั้งเนื้อวัวด้วยครับ
เดี๋ยว
เนื้อมาแล้วครับผมลูกพี่ครับ
ผมเรียก เนื้อ
เนื้อมา
ไม่หวานหลอก
ตับ ตับเครื่องในครับ น้องวัวเสียเกียจัดการให้หมดครับ
เนี่ยเนื้อกินเนี่ย
โอ้ย
จะเอานี้ไปฟิตก่อนได้ปะ
ลูกพี่จัดให้ครับผมของซอย
นี่เนื้อเศษ
ครับสารวัตรเอาไปหน่อยครับจุว่ะ
จุ
โอ้เนื้อจุเอากันใช่ได้ป่ะพอแล้วครับ โอ้ย มาชนะเสียเกียยกให้มาเป็น โอ้ย จะได้มวยแล้วแต่ก็ไอ้แว่นไม่รู้เรื่องแล้วเมื่อกี้
ดีกว่ามั้ย
สื่อสารไม่พอแล้วครับ
อันนี้มัน
โอ้ยอยากแต่เขาว่าสูบซ่าว่าเป็นเนาะบักคามึงเลย เอ้ย
ตอนนั้นแหละ
นะคนนึง เจ้าขมได้หวานมาแล้ว เห็นเนื้อตับไม่ได้ ครับตับสดๆขอบคุณเสียเก๋ชัยนาทลูกพี่ไอ้มัน เอ็ดอำเภอเงินน่ะ
เนี่ย
ไอ้ไม่กล้ามึงอมไปเนี่ย
เนี่ย
ลองดิ สุดยอดครับนี่ตัวเริ่มเมฆใหม่
เนื้อหวานมาก
ผมอ่ะ
ตับกูว่าตับ
หยิบให้วากล้ากินชิ้นนึง
สุดยอด
เอาไปกล้าสิมึง มันหวานไหม ผมเป็นคนไม่ชอบกินตับนะผมชอบกินแต่เนื้อแต่ว่าตับมันหวานตับ แล้วมันหวานไหม เนาะ
กลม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 
กลมๆเลยเอา ปืด บอกคำเดียวว่าโซบ้า ตับโคตรหวานเลย บู๊ยใบกา สุดยอดครับใบกาทีมงานโฟมดครับ ทีมงานพ่อด้วย
ข้าว
7 โมงครึ่งเลย แก้วความลับสารวัตร เอ้ย เอา ล่างยากครับ เอ้ย ตัวมันสิออกไหม มันเนี่ยอันนี้ล่างออกได้เลย น้ำกินมาหลายแท้ นี่คือน้องวัวครับ นี่ น้องใหญ่มาก เราก็ต้องล้างทำความสะอาดก่อน กูละเมื่อย ต้มแม่งกินเมื่อนี้ซะบ่เลย ปาดแม่งกินรีบๆเลยอะผู้ใดเมา โอ้ย คนละเมื่อยพี่น้องเอ้ย เอาโดนๆมากินน้องงัวเนาะ พวกมันเคยกินบ่สดๆสิเคยเห็นจังสิบ่
บ่
เอาสิจัดการช่วงหมดได้บัดนี้ น้องวัวครับ เดี๋ยว